สวัสดีค่ะพี่น้องนายทหารที่นั่งอยู่ที่นี้ทุกท่านนะคะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าอภิปรายในสภาอีกนะคะถึงดิฉันจะแหล่งใต้ไม่ได้นะคะแต่ว่าดิฉันก็เป็นลูกของทหารค่ะนะคะแล้วก็เป็นพี่สาวของทหารด้วยนะคะดิฉันมีคุณพ่อเป็นทหารเกณฑ์ตอนที่ดิฉันลืมตามาดูโลกวันแรกคุณพ่ออยู่ในสถานภาพเป็นทหารเกณฑ์แล้วก็ต้องหนีทหารมาอยากมาดูหน้าลูกกลับไปโดนทำโทษไปตามระเบียบนะคะส่วนน้องชายดิฉันนะคะเป็นนายทหารพระธรรมนูญค่ะค่ะก็ดิฉันก็คิดว่าเราไม่ได้มีความห่างเหินกันเลยนะคะดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่กองทัพภาคที่สี่นะคะแล้วก็ท่านผบ.พลท่านศิลภพให้เกียรติพรรคก้าวไกลเป็นพรรคแรกที่ได้เข้ามานะคะนำเสนอนโยบายเกี่ยวกับการเลือกตั้งซ่อมในวันที่ สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วันแล้วนะคะดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็เสียดายเป็นอย่างยิ่งค่ะวันนี้ดิฉันไม่ได้เจอท่านผบ.พลท่านศิลภพนะคะเพราะทราบว่าท่านนั่งเครื่องบินไปราชการที่ต่างจังหวัดค่ะดิฉันเป็น พี่รุ่นเตรียมอุดมนะคะดิฉันเป็นรุ่น สี่สิบสาม ท่านศิลภพเป็นรุ่นที่ สี่สิบห้า ตอนสมัยเป็นนักเรียนเราน่าจะได้เดินสวนทางกันบ้างนะคะดิฉันฝากไปบอกท่านศิลภพด้วยนะคะว่าดิฉันสสอมรัตน์นะคะวันนี้ พลาดโอกาสที่ได้จะได้เจอท่านในนี้ค่ะมีโอกาสหน้าดิฉันจะมาเยือนใหม่ ขอบคุณนะคะการเลือกตั้งค่ะที่ทำให้เราได้มาเจอหน้ากันถ้าไม่มีการเลือกตั้งเส้นทางชีวิตของดิฉันกับของพวกท่านนะคะก็คงจะไม่ได้มาบรรจบไม่ได้มาพูดคุยกันใช่ไหมคะ ทุกท่านคะการเลือกตั้งมันดีอย่างนี้ค่ะ การเลือกตั้งนะคะมันคือการยืนยันว่าคนเรามีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันจะเป็นนายพลนายพันนายร้อยนายสิบหรือว่าจะเป็นพลทหารเป็นทหารเกณฑ์ทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันการเลือกตั้งเป็นการยืนยันว่าคนเราเท่ากันในสิทธิทางการเมืองไม่ว่าเราอาจจะเกิดมาสูงต่ำดำขาวรวยจนไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่จะ มีเท่ากันตั้งแต่เกิดนะคะก็ดิฉันก็ยืนยันว่าประชาธิปไตยมันดีอย่างนี้ค่ะ ทุกท่านคะ ทุกคนนะคะล้วนเป็นคนสำคัญเกิดมาแล้วทุกเราทุกคนสำคัญไม่ว่าคุณจะเป็นนักการเมืองคุณจะเป็นเศรษฐีคุณจะเป็นอะไรก็ตามอาชีพอะไรก็ตามนั่นคืออาชีพแต่ทุกคนสำคัญเท่ากันและประชาธิปไตยก็ไม่ใช่เฉพาะการเลือกตั้งด้วยนะคะแต่ การประชาธิปไตยไม่ใช่มีเฉพาะการเลือกตั้งก็จริงแต่ถ้าไม่มีการเลือกตั้งเราจะเรียกระบอบการปกครองนั้นว่าประชาธิปไตยไม่ได้เลยนะคะประชาธิปไตยของประเทศไทยล้มลุกคลุกคลานมาตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีการรัฐประหารบ่อยครั้งมีการฉีกรัฐธรรมนูญบ่อยครั้งนะคะมันล้มลุกคลุกคลานมาตลอดแต่ว่าทุกครั้งนะคะที่ล้มประชาชนก็ได้มีสิทธิ์เรียนรู้ตื่นรู้ดิฉันหวังว่าพี่น้องของทหารในที่นี้ทุกท่านนะคะลูกของท่านน้องของท่านเพื่อนของท่านอาจจะเป็นคนที่ออกไปชุมนุมขอเรียกร้องให้เรามีประชาธิปไตยที่มันดีกว่านี้ที่มันสมบูรณ์มากกว่านี้นะคะดิฉันคิดว่าลูกของท่านก็อาจจะอยู่ในกลุ่มเยาวชนที่กำลังเรียกร้องอยู่และถูกดำเนินคดีโดยที่ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ประกันตัว อยู่ในห้องขังกันมาสามเดือนสี่เดือนโดยไม่มีสิทธิ์ประกันตัวโดยที่ยังไม่มีคำพิพากษาว่าเขาผิดหรือไม่ผิดนะคะอันนี้เป็นความบิดเบี้ยวของประชาธิปไตยไทยในปัจจุบันดิฉันและพรรคก้าวไกลนะคะวันนี้ทั้งหัวหน้าทั้งเพื่อนสสมากันเยอะแยะไปหมดนะคะ ดิฉันเราคิดว่าพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลที่สืบสานอุดมการณ์มาจากพรรคอนาคตใหม่ หน้าที่ที่สำคัญของพวกเราคือยืนยันกับพี่น้องทั้งประเทศไปบอกว่าผู้ทรงอำนาจสูงสุดในระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือพวกเราคือพวกท่านคือทุกคนเราคือผู้ทรงอำนาจสูงสุดในระบอบประชาธิปไตยถ้าคนไทยตระหนักในเรื่องนี้ดิฉันคิดว่าการพัฒนาประชาธิปไตยไทยจะไปได้รวดเร็วและก็ราบรื่นมากกว่านี้นะคะ ดิฉันได้เห็นการเกณฑ์ทหารค่ะเราเห็นข่าวมาตั้งแต่เด็กๆในที่นี้มีใครไหมคะจับใบแดงจับใบดำดิฉันเห็นคนร้องไห้ค่ะ เวลาที่จับได้ใบแดง และบางคนก็กระโดดเฮฮาตัวลอยเวลาที่จับได้ใบดำและดิฉันก็ยังเห็นว่ามีบางคนอยากจะเป็นทหารใจจะขาดแต่เขาไม่มีโอกาสได้เป็นส่วนไอ้คนที่ได้เป็นไม่ใช่คนที่อยากจะเป็นบางคนเรียนจบกำลังทำมาหากินตั้งเนื้อตั้งตัวกิจการกำลังไปได้สวย แต่พอมาเป็นจับได้ใบแดงปุ๊บทุกอย่างก็พังทลายนะคะในขณะที่หลายๆคนเป็นดิฉันจึงคิดว่าทำไมการเป็นทหารของประเทศไทยเราถึงไม่เป็นแบบสมัครใจไม่ต้องบังคับเป็นไปได้ไหมคะ อันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของพรรคก้าวไกลนะคะที่สืบมาจากอนาคตใหม่ เราอยากให้การเกณฑ์ทหารเป็นเรื่องของการสมัครใจไม่ใช่บังคับนะคะดิฉันหวังว่าทุกท่านอาจจะเห็นด้วยอยู่ในใจนะไม่ว่าอาจจะแสดงเยาวชนคนรุ่นใหม่ตอนนี้เขาให้คุณค่ากับอะไรทราบไหมคะ เขาให้คุณค่ากับสามสิ่งนี้ค่ะ เขาให้คุณค่ากับสิทธิ เสรีภาพและความเสมอภาคเท่าเทียมคือสามสิ่งนี้นะคะที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ให้คุณค่ากับมันโลกเปลี่ยนไปแล้วจริงๆค่ะ ก้าวไกลนะคะตอบสนองอุดมการณ์นี้นโยบายสิบสองข้อหลักของพรรคก้าวไกลตอบสนองอุดมการณ์คนเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นพรรคขวัญใจเยาวชนคนรุ่นใหม่เราเป็นพรรคขวัญใจวัยรุ่นอย่างที่ทุกคนก็ทราบกันนะคะดิฉันหวังว่า พวกเราซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมซึ่งกันและกันพวกท่านคือสภาพแวดล้อมในสังคมของดิฉันและดิฉันเองเป็นนักการเมืองก็เป็นสภาพแวดล้อมของพวกท่านพวกเราจะต้องเกื้อกูลกันนะคะปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยเพราะสงครามในปัจจุบันท่านจะเห็นแล้วว่าเราไม่ได้ทำสงครามด้านพรมแดนด้านภูมิศาสตร์เราไม่ได้แย่งต้นไม้เราไม่ได้แย่งชายแดนกันแล้วนะคะเรากำลังทำสงครามกับอะไรทุกท่านทราบไหมคะ เรากำลังทำสงครามกับเชื้อโรคนะคะเรากำลังทำสงครามกับความยากจนนะคะเรากำลังทำสงครามกับ ปัญหาเศรษฐกิจกับเรื่องปากท้องนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงและกองทัพควรจะถูกปฏิรูปให้มีความกระทัดรัดให้มีความทันสมัยเล็กจิ๋วแต่แจ๋วเล็กแต่มีประสิทธิภาพมีแต่คนที่ตั้งใจอยากจะเป็นทหารได้มาเป็นเป็นทหารอาชีพ ดิฉันหวังอยากจะเห็นทหารของประชาชนไม่ใช่ทหารที่เดินไปไหนแล้วคนก็เบือนหน้าหนีไม่ใช่ทหารที่เดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไปซื้อข้าวหมูแดงไปซื้อก๋วยจั๊บแล้วแม่ค้าติดป้ายว่าร้านนี้ไม่ขายให้ทหารดิฉันอยากจะเห็นทหารเป็นที่รักใคร่ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ภูมิใจของประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นกองทัพควรจะถูกปฏิรูป ดิฉันอยากจะให้ท่านพิจารณานะคะผู้สมัครของเราคุณธิวัฒน์ดำแก้วนะคะเบอร์สองพรรคก้าวไกล ที่ลงสมัครในครั้งนี้นะคะเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนมากที่สุดเท่าที่นักการเมืองหนุ่มคนหนึ่งจะพึงมีไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติประสบการณ์ความรู้ความสามารถสามารถจะทำงานในสภาได้อย่างไร้รอยต่อเพราะคุณธิวัฒน์ดำแก้วเป็นกรรมาธิการเป็นผู้ช่วยหัวหน้าพรรคคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และผู้สมัครคนนี้นะคะคุณธิวัฒน์ดำแก้วเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง การอภิปรายครั้งสำคัญสำคัญในสภาของพรรคก้าวไกลตลอดมานะคะเพราะฉะนั้นดิฉันมั่นใจอย่างยิ่งที่พรรคเราเลือกคนไม่ผิดที่วัดหรือชื่อเล่นชื่อตามนะคะเขาเป็นคนสะเดา เกิดที่สะเดา เติบโตที่สะเดา เรียนจบมัธยมที่สะเดาก่อนที่จะไปเรียนที่ธรรมศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ทั้งเรื่องประสบการณ์ทั้งเรื่องความรู้ เราสู้ได้เราไม่เป็นรองใครนะคะ แล้วก็เพื่อเมื่อดิฉันไปเดินมาสี่วันแล้วค่ะ ได้ยินเสียงกระซิบมาเยอะนะคะ มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีการอะไร เราก็ได้แต่อธิบายความจริงใจนะคะ ว่าได้เงินมาห้าร้อยได้เงินมาพันหนึ่งกินไม่กี่วันก็หมดแล้วนะคะ กับการที่เราจะเลือกแล้วก็ให้โอกาส แล้วก็กินยาวๆได้ผลประโยชน์ยาวๆจากผู้สมัครของพรรคก้าวไกลนะคะดิฉันขอให้ท่านพิจารณาอ่านนโยบายของเรานะคะ ในโบชัวแผ่นนี้ค่ะ แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม พร้อมพัฒนาบ้านเกิด เปิดเศรษฐกิจชายแดน อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ที่วัดดำแก้วยินดีที่จะทำทันที เมื่อได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต หก สงขลา ในการเลือกตั้งซ่อมวันที่ สิบหก มกราคมนี้นะคะ ดิฉันอยากจะให้ท่านนะคะ เลือกคนที่ลูกหลานเราอยากเลือกนะคะ เลือกคนที่เหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนของท่าน ดิฉันอยากจะให้ท่านตระหนักว่าคุณค่าของระบอบประชาธิปไตยมันเป็นอย่างไร มันดีอย่างไร ก็ขอไม่อยากให้เสียเวลามากนะคะ ท้ายที่สุดนี้ดิฉันขอฝากที่วัดดำแก้วเบอร์สอง อยากให้ท่านเข้าคูหานะคะ สิทธิมันอยู่ที่การตัดสินใจมันอยู่ที่ปลายปากกาของท่านในคูหาเลือกตั้งในวันที่ สิบหก ฝากความหวังขอกำลังใจให้พรรคก้าวไกลนะคะก้าวต่อไปบนเส้นทางนี้เป็นพรรคการเมืองที่เป็นที่พึ่งที่หวังของคนตัวเล็กตัวน้อยของคนยากจนของคนที่ถูกอำนาจกดขี่บีทาและของคนที่ไม่มีทางเลือกไม่มีทางสู้เก็บพรรคก้าวไกลเอาไว้ในอ้อมใจนานๆเลี้ยงพรรคนี้ให้เติบโตเป็นพรรคของมวลชนตลอดไปแล้วก็เชิดชูคุณค่าของประชาธิปไตยร่วมกันขอบคุณมากค่ะ